ตรงไปก่อนค่ะ ประตูวัดทางนู้นใช่ ซุ้มขวานี้
สวัสดีครับชาวมูเดย์ครับ ใน EP นี้ยังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะแต่ว่าขยับมานิดนึงนะฮะตอนนี้สองพาชาวมูเตอร์เนี่ยมาอยู่ที่อำเภอบางคล้านั่นเองนะครับมาสถานที่หนึ่งนะครับผมสถานที่นี้คือวัดนะเดี๋ยวบอกก่อนแต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นวัดอะไรคุณผู้ชมคือที่ EP นี้เนี่ยโปรแพลบอกสองว่า อยากให้มารับพลังงานดีๆพลังงานที่ เรียกว่าทรงพลังมีอำนาจเป็นสิริมงคลของประวัติศาสตร์นะฮะนอกจากเรื่องของขลังความเชื่อแล้วก็เรื่องของรูปเคารพอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะ ถือว่าเรามา สูดรับพลังกันตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมโปรแพรเล่าให้ฟังว่านี่คือสถานที่ตั้งของเหล่าศัตรูของชาติไทยของเราในอดีตนะครับซึ่งองค์พ่อพระเจ้าตากนั้น เรียกว่านำทัพกลับมาทวงคืนโอ้โหเราฟังแล้วเราขนลุกเหมือนกันนะนี่ขนาดรู้ไม่ละเอียดนะครับและด้านหลังเนี่ยก็จะมีแม่น้ำด้วยนะฮะ มีรูปเคารพองค์พ่อตากอยู่ด้วยนะครับที่สำคัญคือ โบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นสีทองทั้งหมดแห่งเดียวในประเทศไทยฮะคุณผู้ชมครับ ใครที่โดนเรื่องของไม่ดีมาโดนทำของมาว่างั้นหรืออาจจะไปทำอะไรมาที่มันติดมาไม่ดีเนี่ย เราสามารถมาเรียกว่ามาแก้ไข มารับพลังสิริมงคลเดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดแรกกันนั่นก็คือจุดไหนโปรแพล
ที่ศาลาด้านหน้าค่ะของกิจกรรม
ไป มูเตอร์ เหมือนเดิมนะมูเตอร์ทุกคน เรื่องของการทำบุญเนี่ยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วแต่ตามศรัทธาเลยมีมากให้มากมีน้อยให้น้อย ไม่มีเลยไม่เป็นไรยกมือไหว้ องค์พระท่านก็ได้นะครับ อย่างผมมีมากผมให้น้อยเพราะว่าผมขี้งกครับผม เราเล่น ไปหยิบดอกไม้ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ครับจุดแรกนะครับผมเราจะ สวดคำบูชาพระปางป่าเลไล โอเคเรียบร้อยแล้วไป สองสวดคาถา ก่อนลอดท้องช้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปลอดท้องช้างนะฮะเดินจากทางซ้าย ไปทางขวานะครับ เขามีให้บอกนะฮะวิธีการก็ไม่ยากนะครับรอบต้นโพ3รอบ ตรงจุดนี้ไป ไม่พ้นขาช้างนะครับ โปรแพรวพ้นปะ
<laughs> ผล
เรียกว่าเต็มหลังครับผม ดังอักเลย
เลย อีก2รอบ
อีก2รอบครับ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายมาปิดทองตรงพระประจำวันเกิดนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราแวะแปะเลยเนาะโปรแพรวเนาะ
ใช่ค่ะรอบ3ป่ะ
นี่รอบ3
โอเค
งดงามมากจริงคุณผู้ชมครับที่นี่คือวัดปากน้ำโจ้โล้ และคือไฮไลท์อยู่ในนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีมานะครับผมไปโดนสิ่งที่ไม่ดีมาอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นอัปมงคล เดี๋ยวเราจะไปลอดพระประธาน ในนี้กันครับมาเลยฮะ มา เราสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมูเตอร์ทุกคนเราก็จะมาหยิบดอกบัวหยิบบทสวด ที่ทางวัดเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้นะครับซึ่งดีมากสะดวกมากจริง แล้วเดี๋ยวเราจะไปลอดใต้พระประธานนะครับ3รอบด้วยกัน ระหว่างที่เราเดินวน3รอบเนี่ยนะฮะเราก็สวดบทสวดนี้ไปด้วย มา อิติปิโส วิเสเสอิอิเสเส พุทธ นาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธ ปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิ เมนาพุทธตังโสอิอิโสตัง พุทธปิติอิ มูเตอร์ทุกคนสองจะบอกว่า วัดที่ติดริมน้ำนี่บรรยากาศดีจริงๆเลยนะแทบทุกที่ที่เคยไปมาเลย และคือความพิเศษที่เนี่ยที่รู้สึกก็คือปกติเราก็จะเห็นโบสถ์ปกติที่เขาเป็นแบบสร้างทั่วๆไปสี ที่แบบแตกต่างกันไปใช่ป่ะแต่เนี่ยเป็นแบบสีทอง คือส่วนใหญ่ของที่วัดนี้นะฮะเป็นสีทองทั้งนั้นเลยนะฮะ โหแล้วคือแบบมันฟีลลิ่งมันดีมากเลยครับมูเตอร์ก็อยากจะบอกว่า เมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่าแอบเห็นแล้วกันก่อนที่จะไปไหว้นะฮะก็มีชาวต่างชาติที่เขาชอบมาเที่ยววัดไทยกันนะ แล้วก็สมัยก่อนนี่คือในอดีตเนี่ยเราจะเห็นชาวทางฝั่งยุโรปเยอะ แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวเอเชียเกาหลีญี่ปุ่น หรือแถบอินเดียอะไรเงี้ยแล้วเกิดเวลาที่สองมีโอกาสได้ไป ต่างจังหวัดไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยวก็ดีเนี่ย ชาวต่างชาติชาวเอเชียมาเที่ยววัดไทยเยอะมากนะฮะ ดีมากเลย จังหวัดฉะเชิงเทรามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยที่แอบแฝงเรื่องราวการมูเสริมความสิริมงคลมากมาย และวัดปากน้ำโจ้โล้แห่งนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดอันซีนเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในบรรยากาศที่เงียบสงบ บวกกับความตั้งมั่นในศรัทธา พรที่เหล่ามูเตอร์ขอนั้น อาจจะสำฤทธิ์ผลในสักวันก็เป็นได้ สวัสดีครับ เทียนไม่หยดนะฮะ ทำไมไม่หยดนะอ่ะมาละ โอเคแล้วก็หยดลงมือด้วยยอดเยี่ยมถึงแม้ยังไม่มีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเนี่ยแต่เราลงทุนกันไปก่อนนะนี่ไงที่ของ DJI เนี่ยโฆษณาให้ด้วยลงเร็วลงเร็วโปรใจไม่ดีแล้วนะฮะ ไงเอาเรื่องเป็นไง
แบตเหลือ 10% ขอสปอนเซอร์เป็นอุปกรณ์ก็ได้นะคะ DJI นี่เลยค่ะ
โอ้นี่
ใช้ อุปกรณ์ DJI ทุกตัวเลยนะคะ
อันนี้ซื้อเองทั้งหมดนะ
<laughs> No spon
แน่สุดยอดฮะ
ไป